วันนี้อุบลน่าอยู่จะพาไปท้าพิสูจน์หลังคาโซลาร์เซลล์จากทาง SCG Solar Roof ลดจริงไหม ประหยัดแค่ไหน ไปดูกันเลย ที่นี่เป็นโครงการหมู่บ้านในอุบล โครงการ Urban Life ที่เลือกใช้หลังคาโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าใช้จ่ายส่วนกลางให้กับลูกค้าของโครงการ โดยมีการติดตั้งแผงรับแสงไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ภายใต้การดูแลของพี่ๆทีมงาน SCG Solar Roof Solution ทางโครงการเล่าว่าปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้นั้นสามารถครอบคลุมการใช้งานในตอนกลางวันได้สบายๆ ทำให้ค่าไฟที่เกิดขึ้นจริงนั้น มีเพียงในช่วงหลัง 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มเท่านั้น อย่างเดือนสิงหาคมที่เราถ่ายอยู่นี้ ปัจจุบันถือได้ว่าช่วยลดค่าไฟไปกว่า 43% เลย หากเป็นในฤดูกาลอื่นๆ ที่มีท้องฟ้าแจ่มใส จะยิ่งลดค่าไฟได้มากขึ้นอีก เป็นเรื่องที่น่าประทับใจ และเป็นทางออกให้ใครหลายๆ คนที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลดค่าไฟ ขอขอบคุณทีมงาน SCG Solar Roof Solution กับสินค้าและผลงานที่มีคุณภาพนี้ ใครที่กำลังสนใจนะคะ ตามเราไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์อุบลน่าอยู่ เรามีโปรโมชั่นดีๆรออยู่